สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่างเกมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกคนทุกท่านนะครับ โอ้หนุ่นอยู่ฝั่งนู้น วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมอ่าวันนี้อยู่ที่วัดกระทมครับผมตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ วันนี้นันทวัน ดี ห้าเก้าห้าห้านะครับผมลง หน่วย สิบสอง ล้อครับผมนะ หน่วย สิบสอง ล้อนะครับ เป็นชุด Master Design นะครับผมวันนี้ก็ได้ผ่านมาก็ เข้ามาถ่ายให้ชม ให้ฟังกัน ดูนะครับผม เป็น ชุด สิบสอง ล้อครับผมหน่วย สิบสอง ล้อ Master Design ครับผม วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไหนตะมุนมาอย่าง ไม่มาบ่ โอ้ Master Design ครับผมทั้งทั้งเซตอาจจะมีประดิษฐ์บนมาด้วยหน่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วย สิบสอง ล้อ โอ้ไม่ให้มาแล้วบ่
ว่าถามว่าจะมาไหมไม่บอก
อ๋อแกติดกันนุ้ยครับ ไม่แกน่าจะติดกันนุ้ยแหละแกไม่มาหรอก นั่นแหละติดกันนุ้ย ผมวันนี้หน่วยสิบสองล้อครับ กำลังติดตั้งตู้ลำโพงนะครับกำลังติดตั้งจออยู่นะครับผมอันนี้ผมผ่านมาก็เลย ก็เลยเข้ามา ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม โอ้อาจารย์กำลังทำการเช็คดอกลำโพงอยู่ครับ เออตรึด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 เช็คดอกลำโพงครับเช็คดอกลำโพง โอ้เป็น ผีกระแทกหลังนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว โอ้กรึดกรึด จานเถอะ เช็คดอกลำโพง โอ้ ครับนี่ครับการเช็คดอกลำโพงนะครับคือ ดังดังดัง ดัง กลางก็เป็นเมเจอร์ครับผม เมเจอร์ทั้งเซตเลยนะครับ โอ้ ใช้ทนใช้ดีจริงๆนะครับดูตะแกรง ตะแกรงนี่ หลุดออกมาแล้วครับนี่ ผุมาแล้ว นะครับยังใช้ได้นะครับ ใช้ทนใช้ดี ต้องเมเจอร์ครับผม วันนี้ก็ลง เซตกี่ใบเนาะสี่ ยี่สิบสี่ข้างละยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ดอกครับผมข้างละยี่สิบสี่ดอก นะครับวันนี้วันที่สิบ สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเอ่อ เอ่อลงอยู่ลงอยู่งานช้างสุรินทร์นะครับอเมเจอร์ข้างละแปดใบครับผมนะกลางอเมเจอร์ข้างละแปดนะครับ เบสก็ข้างละยี่สิบสี่ดอกครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว เอ่อเป็นของ แปดจุดเก้า ลิตรนะครับผมที่เป็น X หน่วยสิบสองล้อนะครับ ก็พาชมบรรยากาศในงานครับผมนะวันนี้วัน ที่สิบแปดพฤศจิกายนลอยกระทงครับผมลอยกระทงวัดกระทม ตำบลนาบัว นะครับอำเภอเมืองสุรินทร์ อ่าก็ จอก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็เหลือเสียงกลาง นะครับ ขุมพลังก็ ตั้งเกือบเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี Master Design ครับผม อันนี้เป็นหน่วยสิบสองล้อครับผมตอนแรกนี่ว่าเป็นหน่วยสิบล้อ
สิบร้อยไปสุพรรณ
อ๋อวันนี้ไปสุพรรณนะครับ ชอบเซอร์ไพรส์ต่อเลยนึกว่าหน่วยหน่วยคันแดงวันนี้ วันนี้มา
ถามว่ามาทันไหมทัน
อ๋อ
แต่อย่าเลย เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุกลางทางอันตราย
ไอ้ ยี่สิบห้านี่ลงหน่วยไหนนี่
ยังเฮียยังไม่บอก
อ๋อยังเซอร์ไพรส์อีกแล้วใช่ไหม
ใช่
น่าจะเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าน่าจะร่วมหน่วยแหละดูไปนี่
โอ้
<laughs> น่าจะร่วมหน่วยแหละนี่ผมคิดไว้แล้วนี่ วันที่ยี่สิบห้านี่ ครับเดี๋ยวที่ยี่สิบห้าครับผมพาไปชมอยู่สนามสนามแสดงช้างครับผมนะที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับวันสุดท้ายนะครับผม มันกันแน่นอนครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากเพียงเท่านี้ครับผมนะเดี๋ยวอาจจะตอนเย็นอาจจะไม่ได้ฟังเสียงนะครับ เย็นนะครับผม